สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สลี่จะมาทำ Top ห้า อีกหนึ่งวิดีโอนะคะวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็น Top ห้า Foundation ก็คือรองพื้น ห้า อันดับที่สลี่ชอบมากที่สุดในตลอด สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ อันนี้เนี่ยวัดทั้งปีเลยว่าทั้งปีเนี่ยสลี่หยิบใช้ตัวไหนมากที่สุด แล้วก็ชอบใช้ตัวไหนมากที่สุดนะคะสลี่เนี่ยแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ใช้รองพื้นไม่เหมือนกันในแต่ละวันถูกไหมบางวันอาจจะต้องการการปกปิดที่มากหน่อย ชั่วโมงการทำงานยาวหน่อย หรือว่าบางวันเนี่ยต้องการการปกปิดแบบบางเบาโชว์ผิวใสๆนะ เราก็จะมี สอง ประเภทด้วยกันนะคะ ตัวแรกที่สลี่จะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จาก Hourglass นะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Immaculate Liquid Powder Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อไม่ได้ที่เมืองไทยขอโทษทีนะคะ พูดถึงเขาทีไรก็จะต้องขอโทษเพื่อนๆทุกครั้งเพราะว่าหาซื้อไม่ได้ที่เมืองไทย ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือมันเป็น oil free นะคะ มันเหมาะมากสำหรับคนหน้ามันนะสลี่ชอบมากเลย มันปกปิดได้ค่อนข้างดี คุมมันโอเค แล้วก็ไม่หนักที่สำคัญนะคะ เป็นหนึ่งใน foundation รองพื้นที่ไม่หนักเลยนะคะ เพราะว่ารองพื้นที่ปกปิดดีๆ แล้วก็คุมมันเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นรองพื้นที่มีเนื้อค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเบามากๆนะคะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อมูสที่แบบลงค่อนข้างง่ายมาก แล้วเวลาแห้งเนี่ยก็จะแห้งเป็นแป้งเลยนะคะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาผิวแห้งจากการเป็นสิวนะคะ คือเวลาที่สิวมันกำลังจะหาย มันจะแห้ง มันจะลอก มันจะตกสะเก็ด เวลาใช้รองพื้นตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะกลบตรงนั้นได้ดีมากนะ รองพื้นบางประเภทเนี่ยบอกเลย เวลาใช้ไปเนี่ย มันจะเห็นเลยว่าเราเป็นรอยสิวแห้งตกสะเก็ดนะคะ แต่ว่าพอใช้เจ้าตัวนี้ของ Hourglass นะ มันปิดไปได้แบบเรียบเนียนมากๆเลย อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่สลี่ประทับใจนะคะ สีที่สลี่ใช้อันนี้ก็คือสี Warm Beige นะคะ จะเป็นสีที่มีพื้นแดงนิดนึง คือเนื้อของเขาจะมีสีแดงนิดๆนะคะ ซึ่งปกติแล้วสลี่จะไม่ชอบเลยรองพื้นที่มีพื้นแดงนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยโอเคไม่แดงมากนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ กลืนไปกับหน้าโอเค สี Warm Beige จาก Hourglass นะคะ มาถึงตัวที่สองกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มของการปกปิดค่อนข้างหนาอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Estee Lauder Double Wear ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่สำหรับคอลเลกชันของสลี่ แต่ว่าสลี่ทดลองแล้วว่ามันเหมาะจริงๆสำหรับการออกงานมีชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานนะคะ ตัวนี้ดีจริงๆ ตัวนี้เนี่ยข้อเสียของเขาอย่างเดียวก็คือเขาค่อนข้างจะแห้งเร็ว ฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องรีบเกลี่ยนะคะ แล้วก็จะเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสิวอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่สลี่บอกว่าเป็นสิวกำลังตกสะเก็ดกำลังจะหาย หรือว่าเป็นสิวเม็ดใหญ่ๆที่แบบแห้งๆหน่อยอะค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะยิ่งเห็นชัดนะคะเวลาที่ใช้ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่มีสิวเยอะๆนะคะ แล้วก็กำลังรักษาอยู่เนี่ยสลี่ไม่แนะนำตัวนี้เพราะว่ามันจะยิ่งแห้งยิ่งดูดให้บริเวณนั้นเห็นชัดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาในเรื่องของผิวมันอย่างเดียว แต่ว่าหน้าเนี่ยเรียบเนียนอยู่แล้วนะคะสลี่แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันคุมมันได้ค่อนข้างดีดีมากๆเลยดีที่สุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ Estee Lauder Double Wear อันนี้ มาถึงตัวที่ สาม กันบ้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นจาก Drugstore เมืองไทยบ้านเราตัวเดียว ที่สาลี่สามารถใช้ได้เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยลองมาแล้วสีมันไม่ถึงนะคะ ตัวที่ว่านี้ก็คือ Revlon Color Stay ตัวนี้นะคะ แล้วก็สีที่สาลี่ใช้เนี่ย สามเจ็ดศูนย์ สี Toast เนี่ยเป็นสีที่ซื้อได้ในเคาน์เตอร์ในห้างเท่านั้นนะคะ ในวัตสันหรือบูธจะไม่มีเบอร์นี้นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์พิเศษที่ขายในเคาน์เตอร์เท่านั้นนะคะ สีอื่นๆ รองพื้นตัวอื่นๆ ใน Drugstore สาลี่ ค้นพบว่าตัวเองใช้ไม่ได้ สีมันไม่ถึงนะคะ สีมันเข้มไม่ถึง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มีอยู่ตัวหนึ่งของ L'Oreal เนี่ย มันไม่คุมมัน ซึ่งสลีหน้ามันมากก็จะใช้ตัวนั้นไม่ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยโอเคมากๆสำหรับคนหน้ามัน ติดอยู่อย่างเดียวใช้ติดต่อกันไม่ได้เลย เพราะว่าแอลกอฮอล์เขาแน่นมากนะคะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของแอลกอฮอล์แพ้แอลกอฮอล์เนี่ย ตัวนี้เนี่ยใช้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกประจำเป็นเสมอเลยว่าใช้กับฟองน้ำจะได้ลุคที่เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อันนี้แนะนำกันจริงๆนะคะ ของซารี่เนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวซารี่จะต้องไปถอยอันใหม่แล้วแหละนะคะ อีกตัวหนึ่งเบอร์สามเนี่ยมีแบบเขาเรียกอะไร <laughs> มันชนกันอะมันอยู่ลำดับสามเหมือนกันนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นของ Drugstore เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Drugstore ของเมืองนอกนะคะ อันนี้เนี่ยดีหน่อยที่แบบแอลกอฮอล์เขาน้อยหน่อยนะคะซารี่รู้สึกว่าเวลาที่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยไม่เป็นสิวนะคะ ไม่เป็นสิวที่มาจากการแพ้แอลกอฮอล์เหมือนตัวเนี้ย อย่างตัวเนี้ยใช้ติดต่อกันจะรู้เลยว่าจะเริ่มมีสิวขึ้นมาแล้ว เพราะว่าแอลกอฮอล์มันหนาจริงๆ ตัวนี้เนี่ยดีหน่อย แอลกอฮอล์เขาน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นของ CoverGirl นะคะ มีสองอันด้วยกันนะคะ เพราะว่าสีอยู่ระหว่างกลางของสองตัวนี้นะคะ ข้อเสียของการซื้อรองพื้นจากเมืองนอกเนี่ยก็คือเรื่องของสีเราไม่สามารถไปดูได้เองว่าเอ๊ะสีไหนมันตรงกับเราหรือเปล่านะคะ อย่างซารี่เนี่ยตอนแรกคิดว่าสีเนี้ยตรงนะคะ เป็น CoverGirl Outlast Stay Fabulous three in one Foundation สี แปดห้าเจ็ด นะคะ คิดว่ามันตรงแต่จริงๆแล้วมันขาวไปนิดนึงนะคะซารี่ก็เลยไปซื้อสีนี้มา ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าฝาคนละสี เพราะว่าสีน้ำตาลเนี่ยฝาสีน้ำตาลเนี่ยเขาทำมาโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่ผิวคล้ำนะคะ เป็นลายที่ออกมาสำหรับผู้หญิงผิวคล้ำโดยเฉพาะ ตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า CoverGirl Queen Collection All Day Flawless three in one Foundation ซึ่งจริงๆแล้วถึงแม้ว่าชื่อมันจะไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนื้อมันเหมือนกันเลยเป็นตัวเดียวกันนะคะสีที่สลี่ใช้อันนี้เนี่ยจะเป็น คิว แปดศูนย์ห้า นะคะ อันนี้เนี่ยใช้ได้ตอนช่วงแบบซัมเมอร์ไปทะเลมาเนี่ยใช้พอดีเลย แต่ช่วงเนี้ยช่วงที่แบบหน้าหนาวผิวขาวขึ้นมานิดนึงนิดนึงอะนะคะ ก็จะต้องผสมกันมันถึงจะโอเคนะ อันนี้เนี่ยสลี่ค่อนข้างชื่นชอบใครอยู่เมืองนอกซื้อตัวนี้มาใช้นะคะ ใครหาซื้อสองตัวนี้ไม่ได้ก็ลองซื้อ Revlon Color Stay มาใช้ละกันนะคะ หมดแล้วสำหรับ สาม อันดับแรกกับกลุ่มที่แบบคุมมันค่อนข้างดี ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานใช้พวกนั้นจะดีมากนะคะ สองลำดับสุดท้ายเนี่ยที่สลี่เลือกมาก็จะเป็นตัวที่แบบใช้แบบวันสบายๆ ฉันอยากจะโชว์ผิวนิดหน่อย แต่ว่าก็คุมมันโอเคนะคะสลี่ว่าสองตัวนี้เนี่ยคุมมันโอเค ตัวแรกที่สลี่กำลังจะพูดถึงเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเดาถูกได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จาก Marc Jacobs นะคะ ก็เป็นตัวรุ่น Genius Gel สีที่สลี่ใช้เนี่ยเป็นสี หกสิบหก Fawn Deep นะคะ เป็นรองพื้นที่สีสวยมากนะคะ สีสวยมากอย่างวันนี้สลี่ก็ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนรู้สึกว่าหน้าแห้งอย่างช่วงนี้อากาศอากาศแบบนี้หน้าสลี่ค่อนข้างจะแห้งนะตรงกลาง T-zone เนี่ยจะมัน แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยจะแบบแห้งทีเดียวนะคะ แล้วใช้เจ้าตัวนี้มันโอเคมาก ช่วงนี้สลี่ใช้เจ้าตัวนี้บ่อยมาก เพราะว่าใช้แล้วก็แบบหน้าไม่มันอะระหว่างวันถือว่าโอเคแทบจะไม่ต้องซับหน้าเลยนะ ตัวนี้เป็น Genius Gel เนื้อเขาจะเป็นแบบเจล เป็นกึ่งเจลกึ่งครีมนะคะ ความมันของเขาจะไม่มีเลย เขาจะไม่ผลิตความมันส่วนเกินออกมาระหว่างวันนะคะก็ถือว่าดีมากๆ อันนี้ชอบมากๆจริงๆ ไม่พูดมากแล้ว เพื่อนๆรู้ว่าอันนี้เป็นตัวโปรดของสลี่นะ อีกตัวหนึ่งที่ก็ค่อนข้างจะชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ NARS Sheer Glow นะคะสลี่เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นตัวที่อยู่ในบ้านของใครหลายๆคน เพราะว่ามันค่อนข้างดังมากนะคะ สีที่สลี่ใช้เนี่ยจะเป็น Medium Dark หนึ่งนะคะก็ตัวนี้ดียังไง ตัวนี้เนี่ยจะปกปิดมากกว่าของ Marc Jacobs นิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าให้เทียบระยะการอยู่ทนเนี่ยสลี่ว่าอยู่ทนพอๆกันนะในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ แต่ถ้าเกิดในช่วงหน้าร้อนเนี่ยสลี่ว่า NARS Sheer Glow เนี่ยอาจจะอยู่ติดทนนานกว่าสักนิดเดียวสักชั่วโมงเดียว แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะปกปิดมากกว่าของ Marc Jacobs นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรองพื้นตัวนี้ที่สลี่ชอบมากๆเลยก็คือสีมันเยอะมาก รุ่นนี้สีเยอะจริงๆนะคะ เวลาที่มีคนถามสลี่ว่าเนี่ยหาสีรองพื้นไม่ค่อยได้ ไป drugstore ก็หาไม่เจอ ไปเคาน์เตอร์ก็หาไม่ค่อยได้ อยากได้รองพื้นที่บางเบาติดทนนานหน่อยนะ จะซื้ออะไรดีสลี่จะแนะนำให้ไปดูที่เคาน์เตอร์ NARS เสมอเลย เพราะว่าสีมันเยอะจริงๆนะคะสำหรับคนเอเชียเนี่ยก็ยังมีสีที่แบบ สีเยอะจริงๆอ่ะ สี medium ก็จะมี medium dark หนึ่ง medium dark สอง medium dark สามนะคะ light ก็จะมี light หนึ่ง light สอง light สามอะไรแบบนี้ค่ะ เยอะจริงๆ ลองเข้าไปดูได้ถ้าเกิดว่าใครหาสีรองพื้นสำหรับตัวเองไม่เป๊ะสักที ลองเข้าไปดูที่เคาน์เตอร์นาอาจจะหาเจอก็ได้ นั่นก็เป็น ห้า อันดับของรองพื้นที่สลี่หยิบใช้บ่อยใช้มากที่สุดในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ชอบจริงๆนั่นแหละ ถึงได้หยิบใช้บ่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกจริงๆเนี่ยสำหรับพวกนี้สลี่เลือกไม่ได้จริงๆว่าตัวไหนเป็นตัวที่โปรดที่สุด มันแล้วแต่วันมากกว่านะคะ บางคนถามว่ามีรองพื้นแค่ขวดเดียวเนี่ยเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้ค่ะ มันขึ้นอยู่ที่ผิวหน้าของแต่ละคนมากกว่า แต่ว่าสลี่บอกไว้เลยว่าปกติแล้วคนเราเนี่ยตลอดปีเนี่ยผิวหน้ามันเปลี่ยนไปในแต่ละวันไม่เหมือนกัน ช่วงหน้าร้อนเราก็จะเป็นอีกแบบนึง ช่วงหน้าหนาวเราก็จะเป็นอีกแบบนึง ถูกต้องไหมคะ เราก็จะต้องมีรองพื้นหลาย ๆ แบบเพื่อที่จะมาตอบโจทย์สภาพผิวของเราในแต่ละวันใช่ไหม ก็สำหรับสลี่ก็มีพวกนี้แหละนะที่ใช้วนไปเวียนมากันอยู่ตลอดในช่วงปีที่ผ่านมา หวังว่าคงจะถูกใจสำหรับซีรีส์ Top ไฟว์ อันนี้ของสลี่นะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆใช้รองพื้นพวกนี้เหมือนกัน แล้วก็มีความเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาตัวไหนเป็นตัวโปรดที่สุดของเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างเผื่อว่ามีโอกาสสลี่จะได้ไปลองมาบ้างนะคะ วันนี้สลี่ไปแล้วเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย